สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องครูแม็กการาด ในช่วงของยามว่างสตอรี่วันนี้ครับครูแม็ก จะพามาดูนะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าจะทำให้เครื่องของท่าน พังได้ครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ ติดตามชมกันเลย ครับ ปัญหาปัญหานะครับ เบื้องต้นของรถคันนี้ครับ บี ที ห้าสิบ นะครับ Mazda นะครับ ก็คือ ผู้ใช้รถนะครับ เขาได้แจ้งว่า ตอนสตาร์ทรถปกติ นะครับ เปิดแอร์เย็น ปกติครับ แต่ขับไปสักพัก แล้วแอร์ ไม่ทำงาน หรือแอร์ไม่เย็นนั่นเองครับ แต่ว่าระบบ พัดลมนะครับ blower ก็ยังหมุนอยู่นะครับ แต่แอร์ไม่เย็นครับ ทีนี้ขับมาได้สักพักนะครับ ก็มีเสียงระเบิดที่ หน้าห้องเครื่องนะครับ ก็เช็ค เปิดฝากระโปรงเช็ค แล้วก็ เป็นที่ ท่อน้ำ บนแตกครับผม นี่ครับ เราก็จะมาดูกันครับว่ามัน เป็นยังไง สรุปปัญหาของรถคันนี้ครับ นั่นก็คือ ฝาปิดหม้อพักน้ำนะครับ ตันนะครับ มันก็เลยทำให้ ระบบไม่หมุนวนนะครับ หรือการระบายความดันออกจากหม้อน้ำไม่ได้นั่นเองครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยน นะครับ ตัว ฝาปิดหม้อพักน้ำแล้วก็ ท่อน้ำแล้วก็จะมาทำการ ลองระบบกันครับ
แตกแตกแตก
นะครับ ถ้า รถของท่านที่บ้านครับให้ เช็คนะครับ ดูนะครับ ว่าฝาปิดพวกท่อทางต่างๆมันตันไหมครับ ฉะนั้นจะเป็นเหมือนรถคันนี้ครับ จอด ท่อน้ำระเบิดกลางทางครับ
ที่มีกาวยาง
สายยางหม้อน้ำสายยางหม้อน้ำตัน ฮะ <laughs> วันนี้ช่างก็จะทำการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับก็โดยการ อะไหล่ใหม่ไม่มีครับวันนี้วันอาทิตย์ก็เลยหาอะไหล่สำรองมาใส่ถอดจากรถอีกคันมาใส่อีกคันนะครับ แต่อีกคันนึงก็วิ่งไม่ได้ พอใส่คันนี้แล้วอีกคันนึงก็วิ่งไม่ได้ อีกคันนึงก็จอดแทน
อะไรซิ่งปลาทัก อะไรซิ่งปลาทัก
เอาละครับ ต้องใช้อะไรสำรอง อะไรสำรองก็ใส่รถอีกคันนึงครับตอนนี้ก็ถอดอีกคันหนึ่ง มาใส่คันนี้อ่า คันนั้นก็จอดวิ่งไม่ได้ ครับอย่างนี้ครับไป ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราของพันในรถวิ่งเลย เรียกเร็วครับทันใจ ที่สอบแล้วไม่ได้ ไม่กระดาษ มาไวครับเรียกปุ๊บครับ เนี่ยเจอทำเยอะเกินไหม ไปแค่ไหนเนี่ยครับครับดี รถรุ่นเดียวกันมันกินไม่ดูตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นแบบนึง ไอ้ตัวนี้ข้าง เราเก็บไว้เดี๋ยวไม่ยิงขึ้นไป ตรงนี้ทำการเติมน้ำน้ำเตรียมพร้อมไปตั้งเลย
พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเช็คระบบนะครับ น้ำหล่อเย็น โดยการเบื้องต้นง่ายๆก่อนครับ เช็คที่ท่อ นะครับ
ตอนนี้ก็เช็คเช็คเช็คสาย
ระบายน้ำนะครับมาที่หม้อพักน้ำครับ แล้วก็ตรงที่ฝาปิด นะครับ ผมเช็คแล้วครับมัน
เหมือนจะตันแล้วครับตอนนี้ ฮะ
รู้สึกว่ามันจะตันครับ มันเป่า เป่าไม่ออกเลยครับ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวที่
ตัน เรียบร้อยครับ
ตัวใหม่ที่มันใช้ได้ปกตินะครับ มาพอเสร็จเรียบร้อยเรามาเติม
ตอนนี้กำลังเติมน้ำเข้าไปใหม่นะครับ เตรียมมาพร้อมครับน้ำหนึ่งถัง
น้ำเพื่อเทสระบบกันเลยครับ อันนี้ต้องขออภัยครับ เนื่องจาก ภาพมัน เป็นแนวตั้งครับ เวลามาใส่มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำแล้วก็มา เทสกันครับว่ามันจะ หายไหมนะครับสาเหตุอาการนี้
เอาช่างอย่างนี้เราก็ไม่ต้องใช้ต่อนะเข้าไปดิไอ้หม้อน้ำนั้นเราก็ไม่เอาเราเอาแค่น้ำในหม้อเนี่ย
นะครับ ตอนนี้จะไปทำอะไรครับลุงทัก
ทดสอบ test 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 รถ
test ครับ test
test ว่าความร้อนจะขึ้นไหมตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องความร้อนอยู่
นี่ ลุงทักสาย test ครับ
ท่อเลยนะ ท่อหม้อน้ำแตกไปแล้วหนึ่งลูกแล้วครับ
ท่อหม้อน้ำแตกครับ
ท่อหม้อน้ำแตกไปหนึ่งแล้ว
อันนี้ใส่ใส่ท่อหม้อน้ำซิ่งของลุงทักเข้าไปครับ
ตอนนี้กำลัง test
ลองดูครับเนี่ย <laughs> ดูเกความร้อนครับ ขึ้นครับตอนนี้ อันนี้รถใครครับเมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับ อ๋อ
รู้จักเหมือนกันว่ารถไก่
<laughs>
เปิดแต่ไปเห็นคนเขาออกจากซอยก็เลยเปิดแต่
อ๋อ แต่เสียงเครื่องก็มีนะแต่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 
ไม่เนี่ยมันเป็นมานานแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นพวก อะไรสักอย่างหัวฉีดอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ไง เนี่ย แล้วงี้เวลาคืนกันนี่ยังไงวะเนี่ยถอดเอาอีกคันมาใส่อีกคันเนี่ยตายแล้ว
สุดท้ายก็ใส่ตัวใหม่เลย
ตัวใหม่มันจะดีเท่าเดิมไม่ใช่ของเขาหายของเราเป็นนี่ <laughs> เจ้าเลย เออพอเสร็จแล้วของเขาหายของเราเป็นต่อ ตายเลย
อันนี้เช็คครับเช็คเอ่อ ท่อ ท่อน้ำแตกครับท่อบนของ บี ที ห้าสิบ อันนี้ ก็กำลังเช็คอยู่ครับเพราะว่า เช็คที่อันนี้ก็ฝา หม้อพักน้ำมันตันนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ใส่กับ ลองที่ฝาหม้อน้ำครับ
เช็คเท่ากันกับสิบห้าโลเลยใช่ไหม
ลองดู
เท่ากันกับตอนที่มันวิ่งมาใช่ไหม
เท่ากันเลยครับ หรือถ้าความร้อนขึ้นเราก็กลับเลย เพราะว่าเปลี่ยน
ไม่ไม่แล้ว ไม่เดี๋ยวเราเช็คอันนี้เพราะว่าตอนเรามาเรามาจากเขาน้อยกลับมาถึงบ้านสิบห้าโลอันนี้เราก็จะวิ่งไปสักแค่
ครับ ครึ่งหนึ่ง
เออซับตะเคียนแล้วก็เลยวิ่งกลับมันก็จะพอดีสิบห้าโลเท่ากัน
แล้วก็เปิดไอ้ เปิดฝามันเปิดฝากระโปรงดู
ถ้าไม่เป็นอะไรก็แสดงว่าทุกจุด
จุด
แต่ถ้าเป็นก็
ถ้าเป็นก็ต้องต้องดูให้เข้าร้านเช็คหม้อน้ำนะ เพราะเครื่องน่าเป็นอะไรมัน มันวนออกมาอยู่ สาเหตุอาการเบื้องต้นนะครับก็ สตาร์ทที่แรกแอร์เย็น ใช่ไหมครับ พอแอร์เย็นปุ๊บขับไปสักพักเครื่องร้อนแอร์ไม่เย็น ขับมาสักพัก ท่อน้ำแตกตุ้ม ครับนี่ แต่นี้ขี่ได้ นานแล้ว ก็ยังเย็นอยู่
นี่กินอะไรไหม
นี่ไม่มีครับ ไม่มีกลิ่นไหม้
ยังปกติอยู่นะตอนนี้ก็ผ่านมา
ยังปกติ
ประมาณห้าโล
ห้าโล
ห้าโลนะครับเพราะว่าตอนที่เราวิ่งมาจากเขาน้อยไปถึงบ้านก็สิบห้าโลที่มันมีปัญหา
ห้าโล
ครับทีนี้เราก็จะเดี๋ยววิ่งไปสักประมาณโลครึ่งสองโลเราก็จะกลับเลี้ยวรถกลับนะครับ แล้วกลับไปถึงบ้านเราก็จะไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าเป็นปัญหาไหม ตอนนี้ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนอะไรบ้างนะช่าง
ฝาหม้อน้ำกับฝาปิดหม้อพักน้ำ
แล้วก็เปลี่ยน
ที่แรกมันหม้อฝาฝาปิดหม้อพักน้ำมันตัน เป่าไม่ออกเลย
ครับตอนนี้ก็ ผ่านมาเจ็ดโล นะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวรถกลับนะครับตรง นะครับสัตเคียนเอาเลยเลยทางเลี้ยวไปหน่อย
ไปหน่อยนึง เมื่อกี้ระยะทางสิบ สิบห้าเนาะ สิบห้าโลแล้วมันฮิต
ตอนนี้เราก็วิ่งไปเลยครึ่งทางนะครับครึ่งทางของสิบห้าโลที่เราจะลองหา ที่กลับรถ ก็เอาเลยอีกเอาไปอีก
หาที่กับรถก่อน
อ่า
ทีแรกแอร์ไม่เย็นนะครับก็สงสัยว่าแอร์มันจะพัง หรือเปล่า แต่ตอนนี้ ขับไปเรื่อยๆ หม้อน้ำ ท่อหม้อน้ำแตกท่อบนครับ ระเบิด กลางทาง ทำการเช็คเบื้องต้นก็ เช็คที่ ท่อน้ำรถมานะครับ ท่อน้ำ
เดินมาทางซ้ายขวาเลยทีนี้
รถมา ตรงที่ฝามันตันมันระบายทิ้งระบายออกมาเมาข้างน้ำไม่ได้ เปลี่ยนตัวใหม่ใส่ แต่ถ้ามันขึ้นมันก็ได้ขึ้นนะครับเพราะระยะทางมัน ขี่แป๊บเดียวมันก็น่าจะเปิดแล้วเนี่ย
ความร้อนมันก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ความร้อนก็ปกติ อยู่นะครับยังไม่มีอาการอะไร
นี่ปกติ
ครับ สรุปแล้วน่าจะเป็นกับ ขอให้เป็นอย่างที่คิดไว้ครับถ้าเป็นตัวนี้ก็จะไม่หนักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็อาจจะหนักกว่านี้
นะครับ
อันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนจริงๆก็ต้องเปลี่ยนท่อ ท่อหม้อน้ำเนาะหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
แล้วก็เปลี่ยนฝาหม้อน้ำฝาหม้อพักน้ำนะครับสามชิ้นนะครับถ้าเกิดเป็นแค่นี้ก็
ฝาหม้อพักน้ำ
ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นตัวอื่น
ก็จะหนัก
ก็อาจจะหนักกว่า
ราคาอะไรก็ไม่กี่ร้อยครับ
อืมอันเท่าไหร่อันเท่าไหร่ไอ้ฝาพักน้ำเนี่ยน่าจะไม่กี่บาทเนาะ
ไม่น่าไม่ถึงร้อยมันก็แปดสิบกว่าบาทก็มี เพราะมัน แปดสิบไม่เกินนี่แหละครับ แต่ทีนี้ ถ้ามันได้มันก็ ตรงฝาหม้อน้ำเนี่ยแล้วเปลี่ยนใหม่มันจะได้ มาตรฐานหรือเปล่า
ไม่แล้วปัญหาแล้ว แล้วเราเอาอะไรคันของผมไปหมดเลย แล้วถ้าผม ของเขาหายแต่พอมาทำของผมผมเอาซื้อมาใส่ใหม่แล้วพังเนี่ยทำไงวะเนี่ย
ดับกลางทางอีกที
โอ้ยนี่ก็เพิ่งจะไปมาเพิ่งยังออกมาอยู่เลย รถรุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกันออกพร้อมกันห่างกันสามเดือน
เนี่ย ห่างกันสามเดือน
อ่าครับ เลยขึ้นอยู่แค่นี้ครับไม่เกินครึ่ง ครับ
ไม่เกินครึ่ง
ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณ สิบสอง สิบสามกิโลแล้วครับตอนนี้
สิบสามกิโล ปกติแอร์มันจะไม่เย็นแล้วครับเนี่ย
เออ เออ
อาการที่มันเกิด
ใช่ แต่ตอนนี้แอร์ก็ยังเย็นอยู่นะครับ
ความร้อนก็ปกติ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเรื่องเล็กๆบางทีเราก็คาดไม่ถึงเลย
<laughs> ราคาหลักร้อยก็ทำให้ต้องเสียหลักหมื่น
ครับดูคาดไม่ถึงจริงๆครับปัญหาเล็กๆนิดเดียวเองรูตันแค่หน่อยเดียวครับมันโอ้ ถ้าไม่อย่างนี้จริงเนี่ยมันไม่รู้จริงเนี่ยมันก็แย่เลยครับดีที่ได้ช่างนะครับนี่ช่างแม็กครับ แม็กกระดาษ นี่นะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้นะครับ ทำหมดทุกชนิดรถนะครับมอไซค์ อ่ามอไซค์ยันรถยนต์นะครับทำได้หมดนะครับ
ส่งงานเข้ามาเลยครับ มิตรภาพ โคราชหนองคาย
โอ้ หนองคายเลยเหรอ
<laughs> อ่าโอเค ปกติ อันนี้ถึงจุดหมายแล้วครับนี่ระยะทางที่เราเทส ความร้อน กับระบบแอร์ก็ปกติ โอ้รถ โอเคนะครับสำหรับเคสนี้ครับ บี ที ห้าสิบ เจนแรก นี่ตัวนี้สาเหตุเบื้องต้นก็สาเหตุว่าแอร์เย็น ตอนสตาร์ทแล้วก็ขี่ไปก็ ไม่เย็น แล้วก็ขี่ไปหม้อน้ำท่อท่อน้ำแตก ครับ แต่ทีนี้หายปกติแล้วครับ โอเค
อ่ะตอนนี้เราก็จะมาดูกัน อ่ะเปิดฝากระโปรง
เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงก่อน
ติดเลย อ่ะตรงนี้เติมไหม
ขึ้นครับ ถ้ามันร้อนก็ได้เนี่ยร้อนเนี่ย ขึ้นมาอยู่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ